สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหรือสวัสดีเจ้า ขออนุญาตใช้ภาษาทั้งภาษาไทยกลางและภาษากำเมืองนะเจ้า ข้าพเจ้านายโทนี่พอเมนเค และ
นางสาวพิพันธ์จรุวิบูลย์รัตน์ค่ะ
เราสองคนเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สามห้องสองสาขาการปกครองคณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนา วันนี้เราจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการเมืองการปกครองท้องถิ่น ซึ่งวันนี้เราได้หัวข้ออะไรครับคุณน้อง
กำนันค่ะ
เกี่ยวกับกำนันแล้วก็ตอนนี้เราอยู่ที่อยู่ตรงไหนคะน้องเต้
ที่ทำการเอ่อกำนันตำบลแม่ริมเหนือค่ะ
รถบังไก่มานะเจ้าเสียงดังไปหน่อยเนอะเจ้าที่น้องเต้บอกก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ทำการกำนันตำบลริมเหนืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเจ้าเราอยู่ที่อำเภอแม่ริมนะเจ้าวันนี้เราได้รับหน้าที่ดำเนินรายการนะเจ้าขออนุญาตใช้ห้องถูกกาว่าโอเดสแล้วก็น้องเต้กันละกันนะเจ้าสำหรับการเมืองการปกครองท้องถิ่นหัวข้อที่เราได้ก็คือที่ทำการกำนันนะเจ้าเนาะเราจะไปดูว่าการเมืองการปกครองท้องถิ่นเนี่ยซึ่งเป็นวิชาส่วนหนึ่งของวิชาการเมืองการปกครองท้องถิ่นของอาจารย์อะไรคะ
ค่ะ อาจารย์วรยุทธ์สถาปนากุล
ของอาจารย์วรยุทธสถาปนาศุภกุลนะเจ้าวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านสมาชิกกลุ่มเรามีใครบ้างนะเธอ
เราอยู่กันตั้งห้าคนเลยนะ
อันดับแรกก็คือมีข้าพเจ้าแน่นอนนายโทนี่พอลเมนเค
แล้วก็มีน้องเต้
พิพันธ์
พิพันธ์
จรูญวิบูลย์รัตน์นะเจ้าแล้วก็มีอ่าคุณพีรพลทาเติงมีคุณอ่าวชิรชัยแซ่อึ้งและคุณธนวรรณจีนขจรค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่บ้านกำนันตะแต่เนอะเจ้าอยู่ที่แม่ริมเจ้าเดี๋ยวเราจะปากันไปไปสวัสดีไปทักทายแล้วก็ไปขอข้อมูลจากพ่อกำนันนะเจ้าตัวน้องโอเดสแล้วก็น้องเต้มาเลยนะเจ้าเชิญเจ้าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนแล้วน้องเต้
ค่ะ อยู่หน้าอ่า
ที่ทำการกำนัน
ใช่
ไม่ใช่สทนอตสทนั่นนั่นหนูละเอออีล่าตอนนี้อยู่กับพ่อกำนันแล้วนะเจ้าเนาะเราไปทักทายอย่างเป็นทางการกันละกันนะเจ้าก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋ออันนี้มาก่อนกันนี่
<laughs> มาก่อนแล้วครับ
อ่าน้องเต้นั่งก่อนค่ะลูก
ขอบคุณค่ะ
เจ้า
มากันก่อนตะกี้แล้วครับ มาทำกันละ
เจ้าเนี่ยสมาชิกที่แนะนำนะเจ้าสมาชิกของกลุ่มของเฮานะเจ้ามีโทนี่พอลเมนเคมีน้องพี่พันธ์นะเจ้าหรือว่าน้องเต้มีพี่บุ้งนะคะ
ธนวรรณ จินขจรค่ะ
สวัสดีครับ
สทนอตหรือวชิรชัยแซ่อึ้งนะเจ้าแล้วก็พี่หลงนะคะวันนี้เรียบร้อยมากนะคะพีรพลทาเติงค่ะและอยู่ตรงกลางของเราตรงนะคะเดี๋ยวให้ป้อแนะนำตัวหน่อยนะเจ้าป้อสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุก
ครับ
อู้เมืองก็ได้อู้ไทยก็ได้เนอะป้อเนอะ
ท่านครับ ครับครับผมกำนันเก่งนะครับพี่แต๊กเกรียงศักดิ์อินฝางครับเป็นกำนันตำบลริมเหนือนะครับครับบริบทของตำบลริมเหนือนะครับขออนุญาตเอ่อ นำเสนอกับทุกท่านนะครับ ว่าตำบลริมเหนือเราเนี่ยนะครับมีอยู่ห้าหมู่บ้านด้วยกันนะครับ เอ่อ บ้านของผมนะครับ บ้านเหมืองพารวมใจเป็นหมู่ที่ห้าของตำบลริมเหนือครับ สำหรับรายละเอียดนะครับทางทางทางท่านนักศึกษานะครับ จะเรียนถามสอบถามอย่างก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ
สวัสดีครับพ่อกำนันเก่งครับ
ครับผม
วันนี้ก็มีคำถามกลุ่มคำถามแรกครับเนาะจะถามว่าโครงโครงสร้าง
เจ้า
ของฝ่ายปกครองตำบลริมเหนือเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็อย่างตะกี้ผมเกริ่นนำไปแล้วนะครับ ตำบลริมเหนือนี่มีอยู่ห้าหมู่บ้านนะครับ ก็มีหมู่ที่หนึ่งนะครับพ่อหลวงของหมู่ที่หนึ่งก็คือพ่อหลวงสมพรยกกรเลิศนะครับพ่อหลวงหมู่ที่สองก็คือพ่อหลวงสายันโหงามนะครับ หมู่ที่สามก็พ่อหลวงนิมิตวรจักร หมู่ที่สี่ก็พ่อหลวงรุ่งโรจน์หอมอบนะครับ และผมเป็นพ่อหลวงหมู่ที่ห้า นะครับ ก็ได้รับฉันทามติให้ เป็นเอ่อดำรงตำแหน่งกำนันตำบลริมเหนือโดยครับ รับโครงสร้างนะครับ โครงสร้างก็อย่างที่รู้กันนะครับ ก็คือ ผมเป็นกำนันนะครับ ก็เป็นนายตำบล ดูแลและก็แจกจ่ายงานให้กับลูกทีมก็คือพ่อหลวง เอ่อทั้งสี่หมู่บ้านนะครับ แล้วก็รวมหมู่บ้านของตัวเองด้วยนะครับ ซึ่งงานที่ว่าก็คือเป็นงานที่ได้รับมอบหมายครับจากทางท่านนายอำเภอหรือว่าหัวหน้าส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับเพิ่นมอบหมายลงมาครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ก่อนที่ก่อนที่สทนอตจะปาป้อกำนันเก่งไปดูโครงสร้างนะเจ้าน้องโอเดตจะถามกำเดียวไปได้ป้อมีห้าหมู่บ้านเนาะเจ้า
ครับ แม่นครับ
แล้วหมู่หมู่บ้านหมู่ที่ห้านี่คือที่ป้ออยู่
ครับผม
เจ้าหมู่บ้านไหนที่มีป้อกำนันแล้วก็บ่ต้องมีป้อหลวงแล้วนะเจ้าผู้ใหญ่บ้านไม่ต้องมี
ไม่ต้องมีครับ
ก็คือควบตำแหน่งไปเลยอ๋อเจ้า
ครับแม่นครับถูกต้องครับ
เดี๋ยวเรานะเจ้าเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปที่โครงสร้างของการปกครองโดยมีป้อกำนันเป็นหัวหน้าทีมนะเจ้าว่ามีโครงสร้างอย่างใดนะเจ้าเดี๋ยวเฮ้อน้องสทนอดปาไปดูนะเจ้ากับพ่อกำนันค่ะเรียนเชิญเจ้า
ได้ครับผม โครงสร้างฝ่ายปกครองของพ่อกำนันเป็นยังไงบ้างครับในใต้บังคับบัญชาพ่อครับ
อ๋อครับ
ขอรายละเอียดนะครับ
คืออันนี้อันนี้โครงสร้างนี้นะครับ เป็นเฉพาะของบ้านเมืองผ้ารวมใจนะครับ เป็นเอ่อเป็นโครงสร้างของกมนะครับ นั่นหมายถึงว่าผมตัวผมเองเนี่ยเป็นกำนันนะครับ ก็เป็น ประธานกรรมการหมู่บ้านโดยตำแหน่งนะครับ ก็จะมี สองสองด้านซ้ายขวาก็คือสารวัตรกำนันนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่เป็นแพทย์ประจำตำบลนะครับ แล้วก็มีผู้ช่วยสองท่านนะครับ ที่เป็นฝ่ายปกครองนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นโครงสร้างในเรื่องของกรรมการหมู่บ้าน ก็จะมีสมาชิกสภาหรือว่าสทนะครับ ซึ่งเปิ้นเปิ้น เป็นกรรมการโดยตำแหน่งอยู่ละนะครับ ก็จะมีผู้ทรงคุณวุฒินะครับ มีประธานกลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับ ประธานอสมนะครับ แล้วก็ตัวแทนของกลุ่มบทบาทสตรีนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นผู้สูงอายุ ตัวแทนกลุ่มอาชีพนะครับ ตัวแทนกลุ่มต่างๆในชุมชนนะครับ ว่าจะเป็นของ กลุ่มเอกชนใน ในชุมชนอย่าง โรงงานนะครับ ฟาร์มหมูก็ดีก็ดีนะครับ ก็จะมาเป็นตัวแทนให้เรานะครับ เป็นเป็นฉากฉากเป็นรุ่นๆไปนะครับ รวมจนถึงในเรื่องของกลุ่ม อาชีพกลุ่ม กลุ่มหนุ่มสาวอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นทุกกลุ่มนี่ กลุ่มเราเนี้ยประธานเปิ้ลจะเป็นโดยตำแหน่งของเปิ้ลอยู่แล้วครับ
ครับ
ในส่วนรูปด้านนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดของ สมาชิกอสมนะครับแกนนำสุขภาพในหมู่บ้านของเราเองนะครับ ในส่วนโครงสร้างของตำบลนะครับวันนี้เนื่องจากว่ารูปมาเป็นปัจจุบันเลยมาได้ติดฮื้อนะครับก็จะมีปกติจะมีรูปอยู่ก็คือรูปผมอยู่ด้านบนนะครับกำนันแล้วก็จะจะมีรูปพ่อหลวงหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามหมู่สี่ติดนะครับแต่เนื่องจากวันนี้ มันติดขัดเล็กน้อยนะครับเลยไม่ได้ติดให้ดูนะครับ
อืม ครับผมขอบคุณครับ
ป้อเจ้าเดี๋ยวโอเดสกับพี่บุ้งสงสัยเนี่ยไอ้ป้อเป็นกำนันเนี่ยรองจากไอ้ป้อคืออย่างสารวัตรกับเจ้า
ครับ
สารวัตรนี่ตำบลนึงเป็นมีกี่คนเจ้า
สองคนครับ
สองคนแล้วหนูวงไว้ก่อนเนาะ
ครับได้ครับ
อ่ะสารวัตรมีสองคน อันนี้ นี่เนาะ
ครับผม
สาราวัตร
สารวัตร
สาระวัดศาลาเนี่ย
สาร
สาสาระเนาะสา
มันเป็นที่พักพิงครับ
สารวัตร
ระวัตรมีสองคน
อ่า
แล้วก็ มีป้อหลวงห้าหมู่บ้าน
เอ่อ
ต่อต่อจากนี้มีแหม
มีนั้นก่อน
มีมีผู้ช่วยแห่งสองครับ
มีผู้มีผู้ช่วย
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยหอยป้อมีมสองกะ
สอง
ครับ
อ่าผู้ช่วยสอง
โอเคเอาผู้
เพราะว่าเพราะว่าพ่อเนี่ยเป็นเป็นพ่อหลวงในตัวอยู่แล้วไง
อ๋อ อ่ะผู้อ่ะนิ่มสองเนาะ
ครับ
ผู้ช่วย
ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยกำนันเนี่ย
ช่วย ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนี่แหละ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ขอ
เอออ๋อ
เพราะว่าพ่อเป็น
ยอป
เออเออ
เป็นผู้ช่วย
กน อ่ะเป็นที่หูกันก็คือมีนิ่มสองคนเนาะ
เออผู้ช่วย
ครับ
เจ้าเ
แล้วมี
แล้วม
ป็นผู้ช่วียผู้ใหญ่ตำแหน่งเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแต่
ผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ว่าเป็นผู้ช่วยของพ่อกำนัน
ครับ
ต้องมีแพทย์เนาะ
เจ้า
แล้วมีแพทย์ประจำตำบลอีกคน
แพทย์อ๋อมีแพทย์ประจำตำบล แพทย์ อันนี้เป็นด้วยตำแหน่งกับเจ้า ต้องมีเนาะ
มันต้องมีครับ
ประจำตำตำบล
ครับ
นะเจ้า
อันนี้เป็นโครงสร้างครับ
อืม
และหลังต่อจากนี้ก็เป็นพ่อหลวงห้าหมู่บ้าน
พ่อหลวงแฮมซีมู
มีสี่หมู่รวมอีกพ่อหนึ่งสองสาม สี่
ครับ
หอยอบหมู่หนึ่ง หอยอบหมู่สอง หอ ยอบหมู่สามหอยอบหมู่สี่ แล้วก็แต่แต่ละท่านนี่มันมี
ผู้ช่วย
มีผู้ช่วยสอง
มีผู้เอ็มสองครับ
เราเป็นเด็กแมนนวล
เขียนเอา
เป็นเอา อันนี้คร่าวๆเนาะอันนี้ปกครองนะเจ้าอันนี้ก็เป็น ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้
ช่วย
ขอขอชอขอชอขอชอ
ช่วย
ขอชอย่อค่ะ
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
นี่นี่กาดอมดอกจันเนี่ยรู้เรื่องอ่ะ โอ้แสดงว่าโครงสร้างของพ่อเยอะเหมือนกันเนาะ
ครับ
อืม คุมตึงตำบล
อันนี้อันนี้ยังว่าน้อยเนาะ
อันนี้หนึ่งหนึ่งนี่หนึ่งตำบลกับเจ้า
ครับนี่หนึ่ง
ถ้ามีหลายหมู่บ้านก็ตามนี้เนาะ
ตามนั้นครับบางบางหมู่บ้านบางเออบางตำบลมีสิบสองหมู่บ้าน
อืม อืมอันนี้โครงสร้างคร่าวๆนี่นะเจ้า
ตำบลแม่แรมมันมีสิบสอง
เจ้า
อืม
สิบสิบ
นี่เป็นโครงสร้างคร่าวๆนะเจ้า
สิบแปดคนเนี่ย
แม่น
ครับ ของพ่อมีสิบแปดคน
รวม
สิบแปดคน
รวมถึงพ่อครับ
รวมหมดรวมถึงพ่อรวมถึงหมดสิบแปดคน
เจ้า
สิบแปดชีวิต
แล้วก็ส่วนอ่าป้อจะ ผู้บังคับบัญชาป้อเนี่ย
ครับ
ส่วนใหญ่อ่าคือใครเจ้านายกกะหรือว่านายอำเภออ๋อป้อขึ้นตรงกับนายอำเภอกะเจ้า
นายอำเภอครับ ครับเขาอยู่กระทรวง
สายปกครองนายอำเภอ
เออ
กรมการปกครองนะครับ
กรมปกครอง
ว่าละเพิ่งเอาพี่ไปอยู่ที่
ถ้าอย่างถ้าอย่าง
พี่
อ๋อ
นายก
ถามป้อเหรอ
ถ้าอย่างนายกเทศมนตรีเนี่ยเพิ่นอยู่ในในสังกัดของ
ถาม
กรมส่งเสริม
กรมส่งเสริมการปกครองแล้วของป้อแล้วเจ้า
การปกครอง แต่ของพ่อเขานี่ กรมการปกครองเลย
กรมปกครอง
กำนันนี่อยู่กับกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
กระทรวงมหาดไทยครับ
คิดพี่บุ้งจะถามเหรอ
จะป้องกันเจ้า
ครับ
กำนันอยู่ใน
ของผมนี่เป็นกฎหมายใหม่
กฎหมายใหม่
กฎหมายใหม่นี่จะจะนับเป็นอายุครับ <coughs> ก็คือเป็นไปจนถึงอายุหกสิบปีครับ
หกสิบ แล้ว
แต่ก่อนนี้มันมีกฎหมายเก่าคือกฎหมายแบบวาระห้าปีเนาะ ก็หลวงอยู่ครบห้าปีแล้วต้อง ต้องออกและเลือกใหม่
อืม
แต่กฎหมายเดี๋ยวนี้มันแก้เป็นคืออยู่ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มผ่านการเลือกตั้งไปจนถึงอายุหกสิบ ครับแต่จะมีการประเมินทุกๆสี่ปี
อ่า
ครับถ้าประเมินมาผ่านก็ออกเหมือนกัน ครับ
ประเมินทุกๆสี่ปี
ครับ
สี่ปี
ดำรงตำแหน่งจนถึงอายุหกสิบ
ครับ
สมัยก่อนนี่ห้าปี
ห้าปีออกแล้วเลือกใหม่
อืม
อืม
ถ้าสมมุติว่าถ้าสมมติป้อไปลงสทหรือว่าป้อไปลงนายกเนี่ยเจ้านายกเทศบาลนี่ก็
ครับ
ตำแหน่งนี่ก็เจ้า
คือคือ
ต้องยกเลิกเลยลาออกเลยหรือว่าอย่างไรเจ้า
คือ มันแน่นอนอยู่แล้วครับว่าถ้าจะ
กำนันก็ต้องลาออก
จะจะไปสมัครเขาก็ต้องปลอดเรื่องของหน้าที่อื่น
อืมต้องเอออืมใช่ใช่
นั่นหมายถึงเขาต้องลาออกก่อนครับ
อืม
อืม
วาระการดำรงตำแหน่งเนาะ
อืม
อืมขึ้นกับนายอำเภอ
ครับ
นายอำเภอคือเจ้านาย
เออ เจ้าไหน
ถูกต้องครับผู้บังคับบัญชาครับ
อืมนายอำเภอแล้วก็ กำนันนี่นะเจ้า
เพราะว่า บทบาทหน้าที่ของกำนันก็คือเป็นผู้ช่วยนายอำเภอนั่นแหละครับ แล้วก็ส่วนหัวหน้าส่วนราชการอื่นก็เข้ามา ประสานงานอีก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 เป็นละลอกละลอกนะครับแล้วแต่ว่า เอ่องานของเปิ้ลแต่ละช่วงเนี่ยเปิ้ลจะลงในพื้นที่ลงในชุมชนอย่างใดเนี่ยอย่างเกษตรก็จะมาเรื่องของขึ้นทะเบียนเกษตรกรหรือว่าเอ่อเก็บข้อมูลรายละเอียดเพื่อ เอ่อเกษตรกรได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติหรือว่าโรคระบาดเนี่ย อย่างปศุสัตว์อย่างประมงหรือว่ากศนจะมาเรื่องของการเลี้ยงอย่างนี้ครับก็จะมีมา
อืม
เพราะฉะนั้นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ประสานทุกหน่วยงานในประเทศไทยนะครับ
อืม
ทุกอย่าง มันผ่านผู้นำชุมชนหมด
แล้วปัญหาของตำบลริมเหนือมีอย่างพ้องครับ ในเวลาครับ
ปัญหา ของตำบล
ครับผม
เจ้าที่ป้อทำงานอยู่อะที่ป้อทำงานอยู่ที่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเจ้า
อุปสรรคอะครับ อุปสรรคก็
ปัญหาอุปสรรคในการทำงานเนาะไม่ใช่ปัญหาของตำบลเนาะ
งาน ครับ ครับครับ
เจ้า
อุปสรรคในการทำงาน
ปัญ ปัญหาอุปสรรคในการทำงานก็มันทุกที่อยู่แล้วครับเรื่องของการ อุปสรรคปัญหาเนี่ยเพราะว่า บางทีมันไม่ได้มีในบทเรียนอย่างที่เราเรียนมาเนาะเราไม่ได้เรียนมา
ครับ
มันเกิดปัจจุบันทันด่วนการแก้ปัญหาเป็นการแก้แบบด่วนๆไม่ปัญหาบางครั้งมันไม่ได้มีในตำรามันแก้ไปตามสถานการณ์ บางทีก็แก้ได้บางทีก็อาจจะ
ทำอะไร
บ่ไหว ถ้าแก้บ่ได้ก็ต้อง พึ่งพาหน่วยงานที่สูงขึ้นนะครับ ที่มีงบประมาณสูงขึ้นเหนือกว่าอย่างนี้ครับ
อืม
เหมือนตั้งเทศบาลเหมือนอบอบตหรือว่าอปททุกที่นะครับ งบประมาณ พัฒนา อย่างว่าสองสามแสน ถ้ามันบ่ไหวแน่ๆก็ต้องไปพึ่งพาหน่วยงานใหญ่ขึ้น ต่ออย่างเดียวนะครับมันก็ต้องพึ่งไปไปตามนั้น มันไม่สามารถจะทำได้เองหมดทั้งหมดนะครับแน่นอนอย่างพวกท่านเนี่ยเป็นสทเป็นอย่างมากก็ถึงหูอยู่ละ เพราะว่า บางทีเราทำงานบ่ไหวเพราะว่า ต้นห้องว่าอะไรอ่ะคนน้อยแบกของหนักมันแบบแพ้มันก็ต้องไปเปิ่งอันใหญ่ๆเปิ่งนี่แหละ ครับประมาณนี้
ค่ะและอยากจะถามว่ากำนันนะคะก่อนที่จะมาเป็นกำนันนี่อ่า ความ ขั้นตอนในการมานี่มายังไงคะอยาก
อ๋อใครโฮว่าอีป้อเนี่ยก่อน
อ๋อ
ก่อนจะมาเป็น
จะมาเป็นกำนันเนี่ย มาเป็นได้ใดอ๋ออู้กันกำเมืองง่ายๆนะอีป้อมาเป็นกำนันได้ใด
อ๋อ ครับ
เจ้าใครโฮชื่อเก่งตัวเองแสดงว่าอีป้อต้องเก่งแต่แต่ถึงมาเป็นกำนัน
ครับ คือคือเอาเอาถ้าเท้าความชื่อเก่งนี่มันได้เป็นน้ำซุย
<laughs>
เนาะเพราะว่าทางแม่หรือว่ายายเนี่ย ให้เขาเก่งกันเนาะ
อืมเจ้า
เลยต้องตั้งชื่อเก่งถ้าบ้านเราจะมาเก่งสมชื่อ
เจ้า
เพราะฉะนั้นเราใหญ่มาเขาต้องเก่งให้มันเหมือนชื่อเขาเลยกันเนาะสำหรับที่มาที่ไปก่อนที่จะมาเป็น เอ่อกำนันนะครับก็ แต่ก่อนก็เป็นคนทำมาหากินทั่วไปนะครับเป็นพนักงานเป็นลูกจ้างเพื่อนเหมือนเหมือนทั่วๆไปนะครับ แล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ หมู่บ้านเหมืองผ่ารวมใจหมู่ห้าเนี่ย ขอแบ่งแยกออกจากหมู่หนึ่งแต่ก่อนมีสี่หมู่นะครับตำบลริมเหนือมีสี่หมู่ แต่เนื่องจากว่าหมู่หนึ่งเนี่ยเป็นหมู่บ้านใหญ่กว้างประชากรเยอะนะครับ ประมาณปีสี่เจ็ดนะครับ ก็หมู่บ้านเหมืองผ่ารวมใจเนี่ยก็ตามที่ชื่อและรวมใจรวมตัวกันนะครับขอแบ่งแยกดินแดนโดยใช้น้ำคลองคลองชลประทานเนี่ยเป็นแนวกั้นนะครับ ข้ามฝั่งมาฝั่งนี้ขอเป็นหมู่ห้านะครับ สร้างชื่อใหม่ว่าเป็นหมู่บ้านเหมืองผ่ารวมใจนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นนะครับ ผมก็ค้าขายก็เริ่มอยู่ตัวละแต่ก่อนมีอาชีพค้าขายตัวนะครับ เอ่อก็อยู่ตัวละก็เลยว่าเออใครมา ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือชุมชนพอท่อง หลังจากที่กอบโกยอย่างใส่ตัวเก่ามาพอสมควรละ ก็เลยลองมาลองสมัครดูนะครับ ช่วงนั้น ถ้าจำมาผิดเนี่ยมัน เหลือเวลาแห่งแปดเดือน อบตเปิ่นจะครบวาระ นะครับก็เลย ทีนี้ตามตามกฎหมายของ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 การปกครองเนี่ยนะครับ เปิ่นจะบอกว่า ถ้ามีถ้าเวลายังเหลือ ไม่น้อยกว่าหกเดือน เปิ่นจะให้มีการเลือกตั้ง
อืมเจ้า
เป็นเป็นการซ่อมก็ได้อย่างก็ได้ แล้วแต่ถ้าอย่างสมมุติว่า สอบตลาออกหรือว่าสทลาออกตอนเนี้ยถ้า ถ้ายังเหลือเวลามากกว่าหกเดือนเนี่ยเปิ่นสามารถเลือกตั้งซ่อม แต่ถ้า น้อยกว่าหกเดือนไปแล้วเปิ่นผู้ปล่อยจนหมดวาระไปเลยนะครับ
ร้อยแปดสิบวัน
นี่เลยเป็นที่มา หมู่บ้านใหม่อะหยังก็ใหม่ ผมก็เลยลงนะครับ ลงสมัครตอนนั้นเป็นสอบตเนาะ ก็ได้รับเลือกตั้งเข้ามานะครับ ก็ดำรงตำแหน่ง สอบตอยู่แปดเดือนนะครับ แล้วก็หมดวาระพร้อมกับลูกเก่า ก็ลงสมัครใหม่แฮม ก็ได้เป็นเป็นแฮมนะครับก็เหมือนกับที่ลงทุนไปละครับ ได้เป็นรอบสองนะครับ ก็ เป็นจนครบวาระนะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็เริ่ม รวมรวมกับ นายกตอนนั้นนะครับกับสมาชิกสภาทุกท่านทุกคนนี่ก็ช่วยกันผลักดันยกฐานะจากอบตให้มันเป็นเทศบาลนะครับเป็นเทศบาลตำบลริมเหนือ เพื่อว่าเรื่อง รายหัวต่อประชากรเนี่ยมันจะได้นักขึ้นนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยเทศบาลมันเยอะเออมันน้อยนะครับอบตมันนักได้ได้งบส่วนนั้นแหละไปเรียนหนังสือนะครับไปเรียนต่อราชภัฏครับก็
อืม
เรียนรัฐประศาสนศาสตร์มาเนาะการการปกครองท้องถิ่นครับก็ ก็มีโอกาสที่ดีนะครับ ก็ได้ได้ได้ศึกษาจนจบป.ตรีมานะครับ ก็ หลังจากที่เป็นสทได้ สามปีปลายนะครับ ประมาณสามปีนะครับก็ เอ่อทางผู้นำที่เนี่ยคือพ่อกำนันเปิ้นเกษียณนะครับ ก็ผมก็เลยพิจารณาตัวเก่าว่าอยากจะมาอยู่สายปกครองครับ ก็เลยลาออก
อืมเจ้า
แล้วก็มาลงนะครับลง
เลยมา ลงพ่อหลวง
ลงรับสมัครนะครับ เป็นพ่อหลวงครับ ก็ได้เป็นพ่อหลวงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามเอ่อสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับสองห้าห้าห้า
เป็นพ่อหลวง
เป็นพ่อหลวงเลย แล้วก็ประมาณปีหกสามนะครับ พ่อกำนันคนคน คนที่ผมอยู่ในช่วงนั้นน่ะเปิ้นก็ เกษียณนะครับ ก็พอหลังจากที่พ่อหลวงที่ได้รับเลือกเข้ามานะครับ มาแทนพ่อพ่อกำนันที่เกษียณไปครบองค์ห้าหมู่บ้านแล้วก็ มาเลือกตั้งกันนะครับ เลือกกำนันนะครับ ผมก็ได้รับฉันทานุมัติเป็นกำนัน ได้แข่งขันกันครับได้รับการยอมรับจากทั้งสี่หมู่บ้านซึ่งซึ่งผมได้ลงดำรงตำแหน่งครับ ประมาณนี้
แล้วก็
พ่อเก่งเป็นได้กี่วาระแล้วเจ้าเนี่ยเนี่ย
ก็ตั้งแต่ปีหกสามครับ
หกสามสี่ปี
สาม สี่ปีแล้วเนาะ
ครับ
เจ้า
แต่ก็ก็จะมีช่วงตั้งแต่เป็นมาก็จะมีทุกๆสี่ปีอย่างที่เกริ่นนำเมื่อกี้นะครับว่าก็จะมีการประเมินทุกๆสี่ปี แล้วก็การประเมินก็เอามาว่ากันเรามีหลักเกณฑ์ ตั้งตามที่อำเภอเพิ่นตั้งไว้
ก็ แล้วก็ตำบลริมเหนือนี่ที่พ่อกำนัน ดูแลรับผิดชอบนี่มีราษฎรทั้งหมดกี่คนจ้ะ
ราษฎรจริงๆนะครับ
ประมาณก็ได้เจ้าป้อ
ประมาณอ่ะ
จริงๆเนี่ยถ้าตามเฮาอู้กันตามว่า เฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนะครับ
เจ้า
ตำบลริมเหนือมีสามพันหน่อยๆประมาณ
สามพันบวกนี่นะเจ้า
สามพันประมาณบ่เกินสองร้อยครับ
อืม
บ่นักเลยครับถ้าเทียบบางหมู่บ้านนะ บ้านเดียวเพิ่นก็สามพันปลายละ
อืมเจ้า
ครับ
แล้วหมู่บ้านไหนที่มีราษฎรมากที่สุดอ่ะ
มากที่สุดก็ยังคงเป็นหมู่หนึ่งอยู่ครับทั้งๆที่หมู่ห้าแยกออกมาแล้วนะ
หมู่หนึ่ง เอ่อ
หมู่หนึ่งก็ยังหนักอยู่
อืม
รองลงมาก็หมู่สามนะครับหมู่สองแล้วก็ หมู่ห้าหมู่สี่มันก็จะมีเนื่องจากบ้านจัดสรรขึ้นหนักครับ
อืม
ต้าพฤกษลานี่ เจ็ดสิบกว่าหลัง คูณเฉพาะ พ่อแม่ลูกก็ละคูณสามเข้าไปไปแต่ใดละ
แม่
ไอ้โยโคทรเห็นไหมโยโคทรเนี่ยห้าสิบกว่าหลัง ไอ้ทาราสิริเนี่ย เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยหมู่ห้านี่ประชากรเยอะครับ นี่บ่รวมประชากรแฝงนะ
อืม
เนี่ยยังสถานประกอบการเนี่ยเยอะครับ
อืม ประชากรแฝงนี่จะเป็นชาติพันธุ์หรือว่าเป็น
เอ่อต่างด้าวครับ
เป็น ต่างด้าวเลยครับ
ครับต่างด้าว
ก็อยู่ในความปกครองของป้อเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันครับเพราะว่าคือ
เจ้าถึงว่าเปิ้นมามีบัตรป้อก็ต้องดูแลนะเจ้า
ครับแม่น ได้อีกอย่างหนึ่งเพราะว่า พี่น้องต่างด้าวเนี่ย
แล้วขอถาม หลักในการทำงาน
ขอเสียงดังหน่อยได้ก็ค่ะพี่หลง
แล้วก็ หลักในการทำงานของป้อในการปกครอง อ่าหมู่บ้าน ในหลักในการทำงานเนี่ย
ครับ สำหรับหลักในการทำงานนะครับในเรื่องของด้านด้านของ การปกครองนะครับจริงๆก็โดยทั่วไปแล้วนะครับอย่างที่เรารู้กัน การทำงานนะครับหรือว่าเป็นการบริหารเนี่ยก็ดีเนี่ยนะครับก็หัวใจก็คือการใช้หลักธรรมาภิบาลนะครับ ในเรื่องของความ โปร่งใสตรวจสอบได้นะครับหลักความรับผิดชอบหลักการมีส่วนร่วมนะครับหลัก นิติธรรมหลักคุณธรรมนะครับเนี่ยเป็นหัวใจหลักแท้ๆครับ ทุกอย่างบางทีเราทำเองเราทำได้นะครับ แต่อย่าลืมว่าเราจะไม่ได้ใจเปิ้ลเนาะ การทำงานมันต้องมีส่วนร่วมนะครับอย่างเราอย่างสทนอตจะไปตัดหญ้าถามว่าตัดคนเดียวได้ก็ได้แต่ถ้ามีชาวบ้านมาช่วยเราเรา เราจะได้ได้ใจเปิ้ลด้วยครับเราว่าหลักการมีส่วนร่วมเนาะ หลักนิติธรรมนะครับนิติธรรมในเรื่องของกฎหมายเนาะคุณธรรมก็เนี่ยก็ฮู้กันอยู่ชัดเจนแล้วมันมีคุณธรรมมีอย่างนะครับโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับก็บ่โกงบ่หยังนะครับเรื่องอย่างโปร่งใสเพิ่นตรวจสอบได้หมดนะครับ หลักการมีส่วนร่วมหลักคุ้มค่าหลักการรับผิดชอบเนาะเขาเนี่ยอย่างลงไปแล้วเราต้องรับผิดชอบในการกระทำของเขา ดีก็ทำต่อบ่ดีก็แก้ไขนะครับ ประมาณนี้ครับหลักการทำงานนะครับ ครับขอบคุณมาก
นะเจ้าอ่าตอนนี้นะเจ้าขอขอบคุณขออนุญาตเรียกว่าพ่อกำนันเก่งนะเจ้าเนาะ
ครับ
นักศึกษาชั้นปีที่สามสาขาการปกครองคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนาเจ้ามีของเป็นแบรนด์บำรุงร่างกายเล็กๆน้อยๆจากนักศึกษาห้าท่านนี้นะเจ้าขอบคุณข้อมูลดีๆจากคุณ
ครับ
คร
พ่อนะ
ครับ
ับ
เจ้า
ครับยินดีครับยินดีครับ
ขอคุณพ่อสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ดูแลพี่น้องริมเหนือของเราต่อไปละกันนะเจ้า
ริมเหนือ
ครับ
ขอให้หลงเป็นตัวแทนมอบกันเจ้าขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งนะเจ้า
ครับ
ปี้ น้อง หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
และสุดท้ายแต่แต่ป้อป้อมีอย่างจะฝากพ่อหนูเขาเป็นนักศึกษาการปกครองเนาะป้อมีอย่างจะฝากถึงนักศึกษาและก็คนที่ทำงานการปกครองและคนที่จะเข้าไปสู่การปกครองท้องถิ่นป้อมีอย่างฝากถึงท่านเชิญนะเจ้า
ครับ ก็ ก็เป็นกำลังใจนะครับเมื่อทุกท่านนะครับที่ จะก้าวไปสู่การเป็นนักปกครองที่ดีนะครับ ถือว่าการปกครองนะครับเป็นเรื่องของ การท้าทายนะครับต่อขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ดังที่ทุกท่านตั้งได้ตั้งใจไว้นะครับขอโชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
และนี่คือการเมืองการปกครองท้องถิ่นโดยมีการนำของที่ทำการกำนันตำบลริมเหนืออำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่พ่อกำนันเก่งเจ้าวันนี้รับลากันไปก่อนสวัสดีเจ้า
อืม